ชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจอ้าวฟังแล้วนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงๆอ่า ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย นิทานเรื่องนี้เสนอเรื่อง ทิ้งทิ้งให้ถูกถัง ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีร้านค้าที่เรียกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นดอย ขายของทุกอย่างเยอะมาก มีขายอะไรบ้างจ๊ะ
ยาสีฟัน
โอ้ ไม่อยากได้ยาสีฟันมีอย่างอื่นไหมจ๊ะ
พิซซ่า
โอ้อยากกินพิซซ่า มีอะไรอีกจ๊ะ ขขน
ขน
ม
ม
มีอะไรอีกไหมจ๊ะ เผื่อเด็กๆแถวนี้จะมาซื้อ
มีส้ม
ผลไม้ โอ้โห มีอีกไหม ขนมรสอะไรเอ่ยสตรอเบอรี่มีอันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
ขนมเหมือนกัน มีของเล่นด้วย
โอ้โห มีของเล่นอยู่มากมาย ร้านขายของเซเว่นที่นี่ขายของเยอะมาก แล้วก็มีเด็กเยอะแยะเลยที่ชอบเดินมาซื้อของที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นดอย และแล้วเด็กสามคนสี่คนห้าคนเดินมาเลยลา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 
อะไรคะ มีขนมเยอะแยะเลยค่ะ
เด็กๆซื้อขนมเยอะมาก โอ้โห
หนูเอาขนมอันนี้ค่ะ
มีขนมอยู่มากมาย
เอ
อุ้ยเธอซื้ออะไรอ่ะ
อมาแล้ว
เธอซื้ออะไรอ่ะ
เรากินขนม
เธอซื้อผลไม้เหรอ เราเด็กๆซื้อผลไม้แล้วก็น้ำแล้วก็ขนมเยอะมาก กินกันอย่างอร็ดอร่อย กินอีก แบ่งเพื่อนด้วยสิ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เด็กๆทุกคนกินขนมกันอย่างอร่อยอร่อย แต่ว่าพอเขากินเสร็จนะเด็กๆสังเกตเขาทำอะไร กินเสร็จแล้ว อุ้ย อุ้ย
โอ้
อุ้ย โอ้โห เขากินเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งลงที่พื้น เขาไม่ทิ้งขยะให้ลงถังล่ะ ทำยังไงดี
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ทำไมล่ะ เธอรู้ไหม
ก็เดี๋ยวมันก็หายไปเอง
เดี๋ยวมีสัตว์มากิน เดี๋ยวสัตว์ก็ปวดท้องแล้วก็ตายหรอก ใช่หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย มันก็หายไป เดี๋ยวก็ปลิวหายไป
เด็ก เด็กๆเขาไม่สนใจจะทิ้งขยะให้ลงถัง เพราะว่าเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวขยะมันก็ปลิวหายไป แต่จริงๆแล้ว ขยะมันไม่ได้ปลิวหายไป มันยังอยู่ที่เดิม อุ๊ย ใครมา อ๋อ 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 เจ้าวัวผู้หิวโซตัวหนึ่ง เธอหิวมากใช่ไหมเจ้าวัวน้อย
หิวโม
เจ้า เจ้าวัวหิวอุ๊ยเจ้าเจ้าวัวก็ทำอะไรเด็กๆเขากินขนม
โม
เจ้าวัวหิวโซไม่สนใจว่ามันเป็นอาหารหรือเปล่า มันก็เลยกินทุกอย่างกินพลาสติกเข้าไป อุ้ยกินเศษขนมเข้าไป
โม
กินเศษถุงพลาสติกที่เด็กๆกินขนมไว้แล้วก็ทิ้งเศษเขาลงไป กินไปก่อน
โม
เขากินไปเรื่อยๆจนตอนนี้ท้องเขาเริ่มตึงจะอิ่มหรือยังเจ้าวัวน้อย มีอีกสองมีอีกสองชิ้นส่งมาเจ้าวัวน้อย
โอ้ โอ้
เหนื่อยยัง
เกิดแล้ว ไม่มีบทพูดมีแต่เล่นงาน
เจ้าวัวกินจนกระทั่งอิ่มมากตอนนี้หนังท้องตึงแต่ว่า อุ้ย อ้วกออกมาเป็นเศษขยะเป็นเศษขยะเป็นเศษขยะ แล้วเจ้าวัวน้อยก็ แย่แล้ว ขอพาเจ้าวัวน้อยไปโรงพยาบาลก่อน คุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณหมอบอกว่าเจ้าวัวน้อยกินเศษขยะที่เด็กๆทิ้งไว้แล้วก็ตายไปแล้วโอ้ ไม่เป็นไรนะเจ้าวัวตายไปแล้วเพราะว่าเกิดจากเด็กๆทิ้งขยะที่ไม่ถูกลงไม่ถูกที่ทิ้งขยะไม่ลงถัง วันขอเอาเจ้าวัวน้อยไปฝังก่อนไปไปได้แล้วไปฝัง
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ไหม
อ้าวและวันต่อมาเซเว่นดอยเปิดร้านเปิดร้านอีกแล้ว
มาจ้ามาจ้า
ไปเซเว่นกัน
มาจ้ามาจ้า
ไหนวันนี้มีขนมอะไรให้กิน มีผลไม้ค่ะ
มีผลไม้ มีของเล่นด้วย
เราเด็กๆกลับมาซื้อขนมที่เซเว่นดอยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เขาก็ยังคงกินขนมเหมือนเดิม กินเยอะๆอร่อยไหม อร่อย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเด็กๆเขากินเสร็จเขาก็ ทิ้งขยะลงไปที่พื้นเหมือนเดิม พวกเธอ ทิ้งขยะลงพื้นอีกแล้วเมื่อวานมีวัวตัวหนึ่งตายไปแล้วเพราะว่ากินพลาสติกที่พวกเธอทิ้งลงไปนะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ ไม่ใช่เรื่องของเรานี่
อ้าวเด็กๆไม่สนใจก็ยังคงทิ้งขยะที่พื้นอยู่ดีแต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้ามนุษย์ต่าง
ฮ่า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 
พูดก่อนเจ้ามนุษย์ต่างดาวคนนี้ชอบมากเลยเด็กคนไหนที่
ไม่ทิ้งขยะ
ใช่ถูกต้องพูดเลยอ่ะ
เด็กคนไหนไม่ทิ้งขยะลงถังข้าจะลักพาตัวไปให้หมด
คนไหนคนไหน
คนไหนนะ
เด็กๆเด็กๆทิ้งขยะลงถังหรือเปล่าทิ้งขยะลงถังหรือเปล่า
เมื่อเช้ามันไม่ทิ้งอ่ะ
คนไหนไม่ทิ้ง คนนั้นเหรอ คนนี้ใช่ไหมที่ไม่ทิ้งขยะ ใช่ไหม เด็กๆที่นี่เขาทิ้งขยะลงถังค่ะคุณนักบุญนักอะไรนะมนุษย์ต่างดาวดาวต่างดาวแต่ว่ามีเด็กแถวๆนี้ที่เขาไม่ทิ้งขยะลงถัง คนไหน จัดการกิ๊กกี้
กิ๊กกี้ไปจับมาแล้วนี่คนไหน
คนนี้คนนี้
เด็กนะไม่เด็กนะสองคนเนี้ย
คนนี้แหละคนนี้แหละ
เด็กสองคนนี้เป็นคนที่ไม่ทิ้งขยะลงถัง เจ้ามนุษย์ต่างดาว สามคนนี้เจ้ามนุษย์ต่างดาวก็เลยจับตัวเข้าไปเอาจับไปเอาจับไป
ไปเอาไปหมด
เหลือแต่
โชคดีนะเราไม่โดนจับไปด้วยแต่ว่าเพื่อนเราโดนจับทำยังไงดี
มีเด็กที่หลงเหลืออยู่อีกสามคนหนึ่งสองสามยังไม่โดนจับไปเขาก็เลยคิดว่าเขาจะหาทางช่วยเพื่อนที่ถูกมนุษย์ต่างดาวถังขยะจับไป เอ๊ะทำยังไงดีจ๊ะ
ทำยังไงดี ใครนะกัปตันอเมริกา
ใครนะ
กัปตันอเมริกา
ใครนะ
กัปตันอเมริกา
ใครนะ
กัปตันอเมริกา
เธอเป็นใครอ่ะ ขอ ภาษา
What can, how can I help you?
อุ้ย
ขอคำแปลด้วยค่ะ
จะให้ข้าช่วยอะไรพวกเจ้า
เพื่อนผู้ข้าโดนจับตัวไปเพราะทิ้งขยะไม่ลงถังเอ้ยเพราะไม่ทิ้งขยะ
This is what happens if you throw trash on the ground. You get taken away.
ท่านบอก ท่านบอกว่าเพราะว่าพวกเจ้า ทิ้งขยะไม่ลงถังก็เลยถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป
ช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยข้าทีทำยังไงล่ะ
I'll make a deal with you. If you throw your trash away, I'll send some guardians to help you.
ว้าว
ข้ามีข้อตกลง ถ้าต่อไปนี้ พวกเจ้าทิ้งขยะไม่ลงถัง ข้าจะส่งเทพบุตร เอาองครักษ์ของข้าไปช่วยเพื่อนของพวกเจ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คุณกัปตันอเมริกาบอกว่าจะช่วยก็ได้ถ้าเด็กๆทิ้งขยะทำไมนะลง ให้ลงให้ลงให้ลงถังขยะโอเคไหมดิวไหม
โอเคไหม
โอเคพวกเราสัญญา
โอเค เอาล่ะเทพบุตรอยู่ไหนเอาไปกัปตันเรียกมาเลย
มาแล้ว
คนนี้คือเทพบุตรที่จะมาช่วยเราเด็กๆที่ถูกจับไป
มา มาใครเดือดร้อนมาเมื่อกี้ใครบอกใครโดนจับตัวไป
ใครเด็กๆใครโดนจับตัวไป
อยู่ไหน ใครโดนจับตัวไป
ใครโดนจับตัวไป
อยู่ไหน โดนจับตรงไหนชี้หน่อยชี้หน่อยอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังอ่าเดี๋ยวจะไปช่วยเขาแล้วไป
เอาออกมาออกมาอยู่ไหนนะ
ออกมาออกมา
เฮ้ยว่าไง
อ้าวปีศาจถังขยะ
ก่อนดิ
จับเด็กๆไปไว้ไหนบอกมา
ไม่บอกพ่อไม่บอกเลยเป็นใคร
อะไร
มาข้างหน้าหน่อย
อ่ะข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้าหน่อยบอกหน่อยนะได้บอกได้ไหม
ไม่บอกมีอะไรเกี่ยวลูกน้องจริงๆกัน
บอกหน่อย เออปล่อยเด็กๆมาแล้วปล่อยเด็กๆปล่อยเด็กๆมา
ให้ยกมาหน่อยนี่
อ่ามานี่นะอ่างั้นไปปล่อยต้องสู้หน่อยแล้วล่ะมามาเอ้ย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 
เอ้ย
เอ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เห็นเก่งเลยส่งมากล้อง
โอ้ย ส่งคนต่อไปมา
เอ้ย
มาข้างหน้าหน่อยเออ
เอ้ยไม่ได้ต้องใช้อาวุธแล้วต้องใช้อาวุธแล้วยอมหรือยังยอมหรือยัง
ตายเพราะพลัง
อ้าวยอมหรือยัง
ระวังหัว
อ้าว
เฮ้ยนี่ตัวน้อง
อ่าไปแล้วลูกน้องไปหมดแล้ว
เฮ้ย พวกเจ้ามันไม่ได้เรื่องเลย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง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 ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนอ่ามา
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
เรา ข้างหน้าข้างหน้าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงอ่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงเราไปเข้าไปอย่างนี้ไปเข้าไปแล้วไปไม่ได้ชัดเท้าไม่ใช่แล้ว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 โดนอะไรไม่รู้อ่ะเอาเอาเอาเร็วๆมาช่วยมา
ตอนนี้อ่ะ
มา ไป
คุณเทพบุตรก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆสามคนกลับมาได้แล้วอ้าว
อ่า
แต่ว่าแต่ว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครไปสัญญาอะไรกันไว้กับกัปตันอเมริกา
สัญญาว่าอะไรเมื่อกี้สัญญาว่าอะไร
สัญญาว่าไงสัญญาว่าไง
เราสัญญาไว้แล้วว่าอะไร
สัญญาไว้ว่า
จะทิ้งขยะลงถังขยะ
อ่า
จะทิ้งขยะให้ลงถังใช่ไหม อ่าพูดพร้อมกันว่าจะทิ้งขยะให้ลงถัง
จะทิ้งขยะให้ลงถัง
ค่ะเอาใหม่ค่ะจะทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ
จะทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ
เออแล้วกัปตันอเมริกามา come on come on เย้ Everyone promise อ่าจะพูดว่าจะทิ้งขยะ
จะทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ
โอเคไหม
Okay.
โอเคแต่ว่าจะให้ช่วยเก็บขยะก่อน ได้เลยค่ะกัปตันอเมริกา everyone get the trash and put into the bin อ่ะใส่เลย อยู่ตรงกลางอย่าเพิ่งไป อ่ะโอเคทุกคนอยู่ตรงกลาง อ่ะอยู่ตรงกลางใครกันเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แต่ว่าตอนนี้เด็กๆเก็บทิ้งขยะลงถังแล้วเยี่ยมมากปรบมือให้เด็กๆก่อน แต่ว่ากัปตันอเมริกาอยากจะพูดอะไรกับเด็กๆด้วย อ่ะเชิญเลย
Ah. Make sure you throw your trash away. It keeps the earth clean and the place that you live clean.
แปลค่ะ แปลค่ะ
ท่านกัปตันบอกว่า ก็อย่า <laughs> ทุกคนอย่าลืมทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ นอกจากที่จะช่วยรักษาโลกใบนี้แล้วก็ยังจะช่วยให้บ้านของเราสะอาดด้วย
ถูกต้อง แต่ว่าเดี๋ยวออกไปช่วยเก็บขยะลงถังด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เยี่ยมมาก ได้ค่ะ เอาปรบมือให้ทุกคนหน่อย เอาทุกคนออกมา ออกมา
เชิญพี่ๆตัวละครหน่อยครับทุกคน
พี่ๆตัวละครออกมา